หายใจหาย
สูดลมสูดลม
เวลาเหลือเยอะเท่ง
สูดลมสูดลม
ช่วงสามช่าท้าประลองในชิงร้อยชิงล้านชะชะช่านะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งช่วงยอดฮิตที่เราจะได้เห็นแก๊งสามช่าท้าแข่งจากผู้กล้าทุกสารทิศทั่วประเทศไทย แข่งขันในหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากช่วงจริงหรือไม่ท้าแก๊งสามช่าซึ่งก็เริ่มขึ้นพร้อมกับเทปแรกของชิงร้อยชิงล้านชะชะช่าเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2541 นะครับ ซึ่งตอนนั้น 3 เทปแรกของรายการเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการท้าแข่ง แบบกึ่งโชว์นะครับ ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นการท้าแข่งเต็มรูปแบบในวันที่ 25 มีนาคม 2541 ก็คือเทปที่ 4 ในยุคชาชาตินั่นแหละ เทปนั้นเป็นครั้งแรกครับที่มีการท้าแข่งในรูปแบบของการปีนหน้าผา ลองไปหาดูกันได้นะครับ ว่าตอนนั้นพี่หม่ำกับพี่เท่ง ทำได้ดีขนาดไหน หลังจากนั้นมาก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการท้าแข่งมาจนถึงยุคที่เป็นสามช่าท้าประลองนี่แหละครับ ก็เลยเกิดมีรอบพี่หม่ำกับรอบพี่เท่งขึ้นมานะครับ หลังๆก็มีพี่โหน่งมาเป็นตัวแถมมาช่วยให้ทำสำเร็จง่ายขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นตัวถ่วงในการทำให้ไม่สำเร็จ ในบางครั้งนะครับ ซึ่งช่วงนี้แหละครับก็ได้รับความนิยมจากคนดูอย่างถล่มทลาย แล้วก็มีหลายๆครั้งก็มีการท้าแข่งในหลากหลายรูปแบบกันไป หนึ่งในการท้าแข่งที่จัดได้ว่า ใช้พลังกายพลังใจให้มากที่สุดก็คือเรื่องของร่างกายและสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงเกมที่ต้องใช้ พลังปอดในการเป่าเครื่องดนตรี คิดดูแล้วกันนะครับ ถ้าจะเป่าเครื่องดนตรีมันดูธรรมดาไป มันต้องมีการฝ่าด่านนู่นนี่นั่น ก็เลยเกิดเป็นการท้าแข่งในรูปแบบการ เป่าเครื่องดนตรีฝ่าด่านจะเป็นอย่างไร เราจะไปเปิดจอแก้วขอเล่าเรื่องราวของชิงร้อยชิงล้านชาชาในช่วงของสามช่าท้าประลองกับการท้าแข่งที่ขึ้นชื่อว่า พลังปอดเท่านั้นที่จะอยู่รอดครับ 10 กันยายน 2546 ในช่วงสามช่าท้าประลองของชิงร้อยชิงล้านชาชาชายุคช่อง 5 นะครับ กับผู้กล้าท้าแก๊งสามช่าแข่งเป่าเครื่องดนตรีผ่านด่านนะครับ ก็คือเอาเครื่องดนตรีวงโยธวาทิตนะฮะมาให้แก๊งสามช่าได้ท้าพลังปอดกัน ครับ มันคือการท้าพลังปอดดีๆนี่เองนะฮะ คือกติกามันก็จะมีเครื่องดนตรีอยู่ 4 ชิ้นเนี่ยครับตามภาพนี้เลยมันจะมีเครื่องดนตรีอยู่ 4 ชิ้นนะครับ ใน 4 ชิ้นเนี่ยจะมีแท่นไฟ <laughs> เหมือนอะไรไหมครับ เหมือน3วิของเกมแฟนพันธุ์แท้ไง 1 2 3 แล้วก็มีไฟแอดแอดแอดแล้วก็เสียงครุม แวะผ่านรายการนั้นไปได้ยังไงนะครับ ก็นั่นแหละก็คือจะเป็นการแข่งขันโดยการ ใช้พลังปอดครับ เป่าเครื่องดนตรีแต่ละชนิดทั้ง 4 ชิ้นนะฮะก็จะมีตั้งแต่ขนาดเล็กก็คือทรัมเป็ตไปถึงขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่น่าจะเรียกว่าอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าใน 4 ชิ้นเนี่ยตามขนาดก็จะเพิ่มขึ้นไปทีละอย่าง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  นะครับ วิธีเป่าไปยังไง ต้องเป่าให้ไฟติดครบทั้ง 5 ดวง นะครับ 4 ดวงสีเขียวแล้วก็ดวงสุดท้ายเป็นสีแดงก็คือดวงนั้นผ่าน ถ้าผ่านด่านได้ก็จะไปเล่นในด่านต่อไป อย่างเช่นภาพที่คุณจะให้ดูต่อไปนี้นะครับ ทรัมเป็ต เครื่องเล็กๆง่ายๆเลย นะครับ เครื่องเล็กง่ายๆก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาเป็น ทรอมโบน ชิ้นที่ 3 เป็นบาโทน นะครับ เครื่องดนตรีก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึง ชิ้นที่ 4 ทูบา นะฮะทูบานี่ถือว่ายากสุดแล้วล่ะ นะครับ อ๋อ4 ชิ้นโทษทีครับ ตอนแรกนี่ว่า 5 ชิ้น เป่าจนกว่าจะผ่านในเวลา1 นาที 20 วินาที ซึ่งผู้กล้านะครับทำเวลาไปได้ทั้งหมด นะครับ ประมาณ 56 วิเพราะว่าด่านสุดท้ายนี่ครับ มันต้องเป่าลูกโป่งด้วย <laughs> เป่ามาแทบตาย มาจบที่เป่าลูกโป่ง นี่ไง งานหนักก็คือแก๊งสามช่าครับ จะต้อง เป่าเครื่องดนตรีทั้ง 4 ชิ้นในเวลา1 นาที 20 และต้องไปเป่าลูกโป่งเพื่อหยุดเวลา เรียกได้ว่างานนี้ถ้าปอดใครไม่ดีนะครับ <laughs> รอดยากแน่นอนนะฮะซึ่งผลสุดท้ายของเกมนี้ พี่หม่ำกับพี่เท่ง ใครจะปอดไวและทำเวลาได้ดีกว่ากัน ก็คือย้ำก่อนนะ ย้ำก่อนในที่นี้คือ เป็นรอบการแข่งขันของพี่หม่ำกับพี่เท่ง แต่ว่า ใน2 รอบนี่แหละ แก๊งสามช่าจะทำได้หรือไม่ ลองไปหาย้อนดูก็ได้ที่ช่อง YouTube แก๊งสามช่า unofficial กันได้นะครับ แล้วคุณจะรู้ครับว่า บางทีพี่หม่ำพี่เท่งก็มีความสามารถในการเป่าเครื่องดนตรีได้นะครับไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ลองไปดูกันนะครับ